ท่านผู้ชมครับ กับประโยคที่บอกว่า You will never walk alone มันเป็นเพลงที่เปรียบเสมือนตราของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล มันเป็นเพลงที่เปรียบเสมือนจิตวิญญาณ ที่พวกเราส่งต่อจากแฟนฟุตบอลไปให้กับสโมสร สโมสรไปให้กับนักเตะ นักเตะก็ส่งต่อแรงบันดาลใจกลับมาหาพวกเรา ก่อนหน้านี้ ผมแค่เข้าใจความหมายของมันที่บอกว่า เธอจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดาย เธอจะไม่มีวันเดินอยู่เพียงลำพัง ซึ่งแน่นอนผมเป็นแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลที่ดูเหมือนว่า ยังไม่เข้าใจจิตวิญญาณ ของความหมายของสโมสรของพวกเราอย่างแท้จริง ผมคิดว่าผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลเพียงแค่เปลือกนอกเท่านั้นเอง แต่เมื่อสามปีที่แล้วผมได้ก้าวเข้ามาทำงาน เป็นยูทูบเบอร์สายลิเวอร์พูล ผมทำช่อง COACH TUAN LIVERPOOL นะครับเมื่อสามปีที่แล้ว ตั้งแต่เช้ายันเย็น ผมอยู่กับเรื่องราวของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล พยายามหาเรื่องราวข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็นำมาถ่ายทอดในแบบฉบับของตัวเอง ซึ่งแน่นอนนะครับ มันก็มีถูกมีผิด มีคนดูบ้างมีคนดูเยอะบ้างไม่มีบ้างบางคลิปก็หลักร้อยบางคลิปก็หลักหมื่นบางคลิปก็แค่หลักพัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมก็มีความเชื่อตลอดนะครับว่าเมื่อคนเราเจออุปสรรค เราแค่เชิดหน้าแล้วก็เดินหน้าต่อ ซึ่ง สิ่งที่ผมกำลังทำสิ่งที่ผมกำลังเผชิญ มันช่างตรงนะครับกับเนื้อหาของเพลงนี้ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นใครหรือเป็นแฟนฟุตบอล หรือเป็นนักเตะของพวกเราหรือเป็นผู้บริหารของสโมสรหรือเป็นทีมงานโค้ชกุนซืออาร์เนอร์สล็อตหรือใครๆที่เคยเป็นอดีตกุนซือเจอร์เก้นคล็อปอดีตตำนานลิเวอร์พูลของเราอย่างสตีเวนเจอราร์ด ก็มักจะเคยเจออุปสรรคแบบนี้มาแทบจะทุกคน ผมเชื่อว่าในชีวิตของคนที่เกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มันไม่มีโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเจออุปสรรคกันแทบจะทุกคน ฉะนั้นแล้วผมเริ่มที่เข้าใจมันนะครับว่าเฮ้ยไอ้ You will never walk alone เนี่ย ทำไมลิเวอร์พูลของพวกเราถึงอิน ทำไมก่อนที่จะมีการเตะ นะครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์ แฟนๆเนี่ยมักจะพร้อมหน้าพร้อมตากันชูธงชูป้าย ชูผ้าพันคอแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากัน กอดคอร้องเพลง You Will Never Walk Alone ส่งต่อจิตวิญญาณของบทเพลงนี้ผ่านจิตวิญญาณ ที่มันสะสมมาอย่างยาวนาน ส่งต่อไปให้กับนักเตะของพวกเรา แล้วก็ส่งต่อไปให้กับโลกของฟุตบอลได้รับรู้ว่า นี่แหละมันคือความยิ่งใหญ่ ของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล เราถูกปลูกฝังกันมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนสโมสรของพวกเรามันเป็นสโมสรที่ เต็มไปด้วยจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้ของของจิตวิญญาณของทีมที่มีความหวัง นะครับไม่ว่าทีมจะเจอพบเจออุปสรรค พบเจอเรื่องราวอะไร พบเจอดราม่งดราม่าอยู่ใน ขั้นออยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าขาลง อยู่ในระดับที่ขาขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะเขาเรียกว่าฝ่าฟันกันไปนะครับแล้วก็จะเดินทางไปด้วยกัน นะอย่างที่บทเพลงบอกไว้นะครับว่าเธอจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายแล้วก็เธอจะไม่มีวันเดินเพียงลำพังเท่านั้นเอง ซึ่ง เมื่อผมก้าวเข้ามาเนี่ยผมรับรู้ได้เลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะฮะผมพูดไปเนี่ยผมยังขนลุกนะฮะ บางครั้ง น้ำตามันก็ไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับท่านผู้ชมถ้าCOACH TUANพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องราวพูดถึงสตอรี่ของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล ผมจะไม่ได้มองเพียงแค่ทีมชนะหรือทีมแพ้ แต่สิ่งที่ผมรับรู้ได้คือ story คือเรื่องราวของจิตวิญญาณ ของความเป็นนักสู้ของความมีความหวังทุกชีวิตมีความหวังและ แน่นอนไม่ว่าคุณจะผิดพลาดขนาดไหนคุณจะล้มคุณจะเจออุปสรรค นะครับแฟนฟุตบอลเราเดอะคล็อป ก็จะช่วยกันก็จะ support กันก็จะไม่ทิ้งกันนะครับนี่คือสิ่งที่COACH TUAN ซึมซับมาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่ทำ YouTube นะครับ และแน่นอน เราประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้เราฉลองไปแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมกับความสำเร็จอิ่มเอมกับการฉลองชัยชนะ นะครับนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดยอดเยี่ยม น้ำตาของผมมันไหลตั้งแต่เมื่อคืนนะครับท่านผู้ชมไหลตั้งแต่ หลังจากสิ้นเสียงนกหวีด มันไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับจนถึงปัจจุบันจนถึงเมื่อเช้าจนถึงณตอนนี้ มันก็ยังเอ่อล้นออกมาด้วยความดีใจด้วยความมีความสุข นะครับนะเพราะฤดูกาลนี้มันผ่านกันมาแบบเป็นฤดูกาลที่เต็มไปด้วยดราม่า เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากเป็นฤดูกาลที่น่าเหลือเชื่อมากๆใครจะไปรู้ว่าลิเวอร์พูล จะจุดสิ้นสุดของฤดูกาลนี้จะคือแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับท่านผู้ชม มันไม่มีใครคิด มันไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะทำได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจลาสโมสรของพวกเราไป นะฮะ ซึ่งแน่นอนกุนซือเจอร์เก้นคล็อป ก็ ก่อนที่จะจากไปนะฮะก็ได้ฝากอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ เขาบอกว่าให้สนับสนุนกุนซือคนใหม่ นะครับ ต่อจากนี้ อย่าไปพะวงอย่าไปสงสัยในตัวของกุนซือคนใหม่ ให้สนับสนุนเขาเหมือนที่สนับสนุนผมตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา พร้อมกับร้องเพลงนะครับ นะฝากเนื้อฝากตัวกุนซือคนใหม่อย่างกุนซืออาร์เนอร์สล็อตทั้งทั้งที่ผมเชื่อว่ากุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ด้วยความที่มันคือสโมสรหงแดงลิเวอร์พูล นะครับ ลิเวอร์พูล ที่เขาปลูกฝังมานักเตะมาตลอดปลูกฝังในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับของความรักความสามัคคี นะครับของความเป็นนักสู้ของความที่ เป็นทีมที่มีความหวังเสมอไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ส่งต่อจิตวิญญาณตรงนั้นไปให้กับแฟนฟุตบอลไปให้กับนักเตะ นะเขาปลูกฝังวัฒนธรรมตรงนี้ไว้อย่างดีมากๆนะก่อนที่เขาจะจากไป เขาก็ยัง สามารถที่จะ เขาเรียกว่าปลูกฝังทิ้งมรดกตกทอดในเรื่องของจิตวิญญาณตรงนี้ไว้ให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูล สำหรับผมนะเจอร์เก้นคล็อปเขาคือกุนซือที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าตำนานอีกนะครับนะมันมันได้ใจแบบสุดๆนะครับมันอิน กับสิ่งที่เขาทำแบบสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับนะผมพูดเนี่ยผมก็ยังแบบ น้ำตาของผมมันเอ่อขึ้นมาถ้าพูดถึงผู้ชายที่ชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปนะฮะท่านผู้ชมครับนะเรา เห็นในสิ่งที่เขาทำความสำเร็จที่เขาทำให้เรานะครับมันเยอะแยะมากมายจริงๆและที่สำคัญนอกจากความสำเร็จเขายังส่งต่อนะครับคำว่า you will never walk alone ส่งต่อส่งพลังส่งแรงบันดาลใจมาให้กับแฟนฟุตบอลส่งแรงบันดาลใจมาให้กับตัวผมได้รับแบบเต็มๆนะฮะ นะตรงนี้แหละเราก็สามารถที่เอาแรงบันดาลใจตรงนี้ไปใช้ชีวิตไปเดินหน้าในการใช้ชีวิตต่อไป แน่นอน เขาคือสุดยอด เขาฝากกุนซืออาร์เนอร์สล็อตไว้ซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ได้ปรากฏตัวปรากฏโฉมนะฮะต่อหน้าแฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อป ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะงองูสองตัว สงสัย นะครับเอ๊ะกุนซือรายนี้เป็นใครวะเก่งมาจากไหนลิเวอร์พูลถึงได้เลือกเขานะฮะแล้วก็มีความพะวง นะครับว่าเอ๊ะกุนซือรายนี้จะไปรอดหรือเปล่าด้วยโปรไฟล์นะครับเขาก็ไม่ได้เป็นกุนซือที่มีโปรไฟล์ในระดับท็อปของยุโรปด้วยซ้ำไป นะฮะพูดชื่อแรกมาเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะครับ ปรากฏโฉมแรกของเขาต่อหน้าสื่อเนี่ยรอยยิ้มของเขามาก่อน แล้วก็หัวนะฮะที่เป็นเอกลักษณ์หัวล้านนะฮะเรียกได้ว่าเลี่ยมมาเลยนะฮะท่านผู้ชมรอยยิ้มของเขาเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงใจ นะครับนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไง หลายคนสนับสนุนหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยหลายคนปรามาสตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำงาน นี่คือต้นฤดูกาล ของปีของของฤดูกาลที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนั้น แต่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตได้ทำงานจริงๆโอ้โหแม่เจ้าท่านผู้ชมครับ เขาพาลิเวอร์พูลชนะชนะแล้วชนะอีกสร้างสถิติแล้วสถิติอีกโอ้หลายคนงงเป็นไก่ตาแตกว่าโอ้โห กุนซืออาร์เนอร์สล็อตนี่มันของจริงของแท้นี่หว่า นะครับชนะแล้วชนะอีกนักเตะก็ไม่ค่อยได้รับอาการบาดเจ็บนะฮะท่านผู้ชมเกมรุกยิงแบบกระจัดกระจายระเบิดระเบ้อเกมรับนี่เหนียวแน่นหนึบนะฮะเขาเข้ามาปรับมาเปลี่ยน นักเตะของกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปที่มอบไว้เป็นมรดกตกทอดนะครับได้อย่างลงตัวมากๆนะฮะเขาไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแบบทั้งแผงยกแผงวิธีการเล่นแต่เขาค่อยๆมาจัดการนะครับอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างใจเย็นนะครับปรับแท็กติกที่มันดีอยู่แล้วนะครับบางเรื่องที่มันดี ก็ทำต่อบางเรื่องที่มันเยอะเกินไปก็ลดลงนิดนึง นะฮะนี่คือความลงตัวนี่คือความยอดเยี่ยมของการบริหารทีมนะครับในเชิงของอาการเป็นผู้นำผมผมว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยโอ้โหเป็นกุนซือที่บริหารจัดการได้ดีมากๆทั้งในเรื่องคนทั้งในเรื่องของแท็กติกนอกสนามในสนามนะครับเขาทำได้ดีมากๆนะครับ หลายคนไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเราจะมีความคงเส้นคงวา นะครับแล้วก็ค่อยเก็บแต้มเก็บแต้มไล่เรียงมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วเราคว้าแชมป์ได้ มันน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับท่านผู้ชมมันน่าเหลือเชื่อจริงๆและก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่ในช่วงปีใหม่ สามนักเตะคนสำคัญคีย์แมนคนสำคัญอย่างกัปตันเวอร์จิลฟานไดค์โมซาลาห์แล้วก็เทรนต์นะครับหมดสัญญากับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา มันก็มีประเด็นดราม่าในการต่อสัญญานะครับท่านผู้ชม หลายๆคนก็พุ่งเป้าไปนะครับบอกว่าทำไมสโมสรถึงไม่ยอมต่อสัญญาสักที นะครับนะแล้วก็ผมเล่าย้อนไปนิดนึงในช่วงของตลาดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ กุนซืออาร์เนอร์สล็อต ตลาดของลิเวอร์พูลของพวกเราเรียกได้ว่าเงียบกิ๊บนะฮะได้มาเพียง ทางฝั่งของฟูเรโกเคซ่าเพียงแค่คนเดียว ลงทุนเพียงแค่อ่าเขาเรียกว่าสิบ สิบกว่าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะราคาแบบถูกมากๆหลายคนก็พุ่งเป้าโจมตีไปทางฝั่งของบอร์ดบริหารทางฝั่งของริชาร์ดฮิลว่าไม่มีฝีมงฝีมือ และก็ไล่ยาวมานะครับมาวิจารณ์ทางฝั่งของการต่อสัญญาสามนักเตะยังไม่คืบหน้าทำไมทำงานกันล่าช้าแบบนี้ โอ้โหก็เรียกได้ว่าโดนด่าไปหลายดอกทีเดียว นะฮะแต่สุดท้ายแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็สามารถที่จะต่อสัญญากับทางฝั่งของโมซาลาห์และก็เวอร์จิลฟานไดได้แต่ว่าทางฝั่งของเทรนต์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับเขาได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่า ที่แฟนฟุตบอล นะครับแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อเทรนต์นะครับด้วยการส่งเสียงโห่ นะฮะตะโกนด่าสาปแช่งอะไรต่างๆนานาอย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว นะครับนะภาพของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราดูเหมือนว่าจะจบลงด้วยดีแต่ก็มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับนะในเรื่องของเทรนต์ และสิ่งที่มันตามมาอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากการต่อสัญญากับทางฝั่งของซาร่าและก็ทางฝั่งของเวอร์จิลฟานไดแล้ว ตลาดการซื้อขายในรอบนี้นะครับท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่ โอ้โหฉับไวเหลือเกินนะครับนะ พอสิ้นเสียงนกหวีดนะครับในเวทีบุนเดสลีกาเราก็ประกาศ Here we go ในการคว้าตัวแบ็คขวาคนใหม่เพื่อมาแทนเทรนต์ก็คือเจเรมี่ฟิมปง ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมและก็ตามมาแบ็คซ้ายอย่างมิลอสเคอร์เคสลิเวอร์พูลของพวกเราก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้แล้วนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในดีลล่าสุดนะครับเรียกได้ว่า โอ้โหทำให้พวกเราเนี่ยตื่นเต้นกันใหญ่นะฮะถือว่าเป็นดีลแห่งประวัติศาสตร์ด้วยการ คว้าตัวฟลอเรนเวียตถึงแม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลสอยเข้ารังได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเรื่องราวมันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับตลอดเส้นทางที่มันเกิดขึ้นแต่ลิเวอร์พูลของพวกเราก็ฝ่าฟันมาได้ นะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่แค่เดินหน้าเชิดมันเข้าไว้และก็อย่าได้เกรงกลัวต่อความมืดมิดนะครับนะจงเดินต่อไป ก้าวข้ามผ่านสายฝนแม้ฝันของเธอนั้นมันจะเลือนลางจงก้าวต่อไปด้วยความหวังในหัวใจ เธอจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเราประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ได้นะฮะท่านผู้ชมนะซึ่งเราก็เฉลิมฉลองกันไปแล้ว ซึ่งบรรยากาศการเฉลิมฉลองมันเต็มอิ่ม นะผมเนี่ยแทบจะร้องไห้ซึ่งตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าอินฟูบางท่านนะฮะทำไมถึงร้องไห้ เกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลมันเวอร์มันเวอร์นะฮะ แค่มีคนลาออก แค่เราชนะทำไมต้องร้องไห้ ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้อย่างที่ผมเล่าไปแล้วว่า น้ำตามันไหลออกมาด้วยความ อิ่มเอิบด้วยความมีความสุข มันไหลออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขนาดผมพูดเนี่ยผมยังต้อง แบบกั้นน้ำตาไว้นะฮะมันมันเป็นแบบนั้นมันมีความสุขนะครับในภาพของความสุขมันก็มีภาพของ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะฮะท่านผู้ชมที่มัน บอกไม่ถูกนะครับเห็นเจอร์เก้นคล็อปอดีตตำนานของลิเวอร์พูลของพวกเรามาร่วมงาน เห็นสตีเวนเจอราร์ดที่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลเห็นกัปตันเฮนโดนะครับเห็นราฟาบินิเตส เห็นตำนานของพวกเราอย่างเคนนี่เดลสกิตนะครับมาร่วม ในการเฉลิมฉลองแชมป์นะครับมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะฮะซึ่งเราก็ลุ้นกันอยู่นะครับว่า แฟนบอลจะให้อภัยเทรนต์หรือเปล่าจะตอบสนองต่อการลงสนามครั้งสุดท้ายของเทรนต์หรือเปล่า ซึ่งแฟนบอลก็เข้าใจดีนะครับว่า เราควรที่จะยกย่องแล้วก็ขอบคุณเขาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเด็กคนนี้ได้ทำอะไรให้กับลิเวอร์พูลเยอะแยะมากมาย นะครับเขาพาเราประสบความสำเร็จคว้าได้ถึงเก้าแชมป์นะท่านผู้ชมนะซึ่งบอสเจอร์เก้นคล็อป นะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่า เราพวกเราลืมไปหรือยังว่าเด็กคนนี้ทุ่มเทให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา เขาไม่มีสักวินาทีเสี้ยววินาทีเดียวที่ไม่ทุ่มเทให้กับสโมสรพวกเราลืมไปแล้วหรือยัง ใครที่ มีความคิดแบบนั้นบอสคอปบอกว่าผิดนะคิดผิดนะที่คิดแบบนี้นะคิดผิดเลยนะครับบอสคอปบอกว่าแค่เขาเห็นเนี่ยเสียงโห่เนี่ยเขาปิดทีวีหนีเลยท่านผู้ชมเพราะเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่พวกเราพวกเรามันต้อง you will never walk alone จะต้องไม่ปล่อยให้ใครเดินอย่างเดียวดาย เจอร์เก้นคล็อปบอกไว้แบบนี้นี่คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปนะฮะถึงแม้ว่าจะจากไปแล้ว นะครับจากไปนี่ไม่ใช่ตายนะท่านผู้ชมจากไปคือไม่ได้อยู่เป็นผู้จัดการทีมไม่ได้ทำงานให้กับสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลแล้วในฐานะผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อป ก็รู้ดีนะครับว่าจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลมันคือเธอจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเราจะไม่มีวันทิ้งใครเดินเพียงลำพังเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเป็นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เจอร์เก้นคล็อปบอกแบบนั้น นะแล้วผมก็เชื่อว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่จริงๆนะครับลิเวอร์พูลต้องไม่ใช่แบบนั้นต้องไม่แสดงความโกรธต้องไม่แสดงความเกลียดต้องมีแต่ความรักมีแต่กำลังใจมีแต่ความหวังดีให้กันนะครับไม่ว่าใครจะก้าวเข้ามาหรือก้าวใครจะก้าวออกไปก็แล้วแต่ นี่มันคือจิตวิญญาณของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมา ผมว่าแฟนฟุตบอลหลายๆคนก็คงจะคิดได้นะครับ ก็หันกลับมาสนับสนุนนะครับกลับมาเชียร์นะครับทางฝั่งของเทรนต์ เสียงปรบมือเสียงร้องเพลงนะครับเสียงตะโกนขอบคุณ นะครับ thank you Trent มันดังเต็มสนามแอนฟิลด์ไปหมดนะครับและช็อตที่ผมประทับใจมากๆคือช็อตที่เทรนต์นะครับก้มหัวแล้วก็รับเหรียญพร้อมกับเอามือนะครับไปตบตราสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็จูบจุมพิษไปนะฮะนะมันบ่งบอกว่าเขารักสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะ เรียกได้ว่า ยี่สิบ ปีที่เขาอยู่ อย่างที่เขาบอกนะครับมันไม่มีสักเสี้ยววินาทีนี้ที่เขาไม่รักสโมสร แล้วกล้องก็ซูมไปที่หน้าของเจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้ชายที่เหมือนกับพ่อของเทรนต์นะฮะที่มอบโอกาสดึงเด็กคนหนึ่งนะครับขึ้นมาจากอะคาเดมี่ให้ขึ้นมาเป็นตัวหลักผู้เล่นชุดใหญ่ แล้วเทรนต์ก็แจ้งเกิดนะครับได้สำเร็จ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็เห็นสิ่งที่เทรนต์ทำมาโดยตลอดนะครับตลอดระยะเวลา ที่ทำงานร่วมกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน้ำตาแทบไหล นะฮะแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นี่มันเป็นภาพของเขาเรียกว่าหัวใจนะครับที่มันสื่อถึงกัน นะฮะระหว่างอดีตกับ นักเตะนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นภาพที่ ไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายนะฮะความหมายมันมีอยู่ในภาพนั้นอยู่แล้ว ผมโคตรที่จะประทับใจผมโคตรที่จะมีความสุขน้ำตาแห่งความสุขมันเอ่อไหลล้นออกมาภาพที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตยิ้มหวานๆไปชูถ้วยผู้ชายคนนี้นะครับถือว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดานะฮะท่านผู้ชมนะเขาก้าวเข้ามาเพียงแค่ฤดูกาลแรกพาทีมงานของเขานะฮะมาทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมาทำให้ความหวังของพวกเรานะครับมันฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับดูเหมือนว่าตอนแรกเราจะสิ้นหวังแต่ผู้ชายคนนี้ได้ทำมาทำให้ความหวังของพวกเรามีความหวังขึ้นมาและทำให้พวกเรามีความสุขนะครับเขาควรที่จะได้รับเครดิตได้รับคำยกย่องซึ่งเจอร์เก้นคล็อปนะฮะก็ได้วางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ลงมาในสนามนะฮะท่านผู้ชมนะถ้าลงมาในสนามเนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเหมือนขโมยซีนนะครับของทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต ซึ่งบอสเจอร์เก้นคล็อปของพวกเราก็มาในฐานะเป็นเหมือนกับกองเชียร์ ที่มาเชียร์ที่มาให้กำลังใจที่มาชื่นชมกับความสำเร็จ ไม่ได้ลงมาเพื่อขโมยซีนทางฝั่งของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแต่อย่างใด มันคือการวางตัวที่เหมาะสมมากๆนะครับนะให้เกียรติกันนะให้เกียรติกันเพราะกุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปบอกว่างานนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะต้องได้รับเครดิตเต็มๆนะฮะเขาก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมมันเป็นภาพที่สวยงามมากๆและภาพหนึ่งที่ ผมก็ค่อนข้างจะเสียดายแล้วก็รู้สึกดีใจนะฮะท่านผู้ชมใจหนึ่งก็ดีใจใจหนึ่งก็เสียใจใจหนึ่งก็สงสารนะฮะคนที่จะจากไป นะฮะอย่างฮาวิเอลเลียตนะฮะเราได้เห็นเขาร้องไห้ได้เห็นเขาเข้าไปกอด นะเด็กคนนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆถึงแม้จะมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ไม่กี่ปี แต่เขาก็ซึมซับความเป็นลิเวอร์พูลได้แบบชัดเจนมากๆเราได้เห็น passion เราได้เห็นอารมณ์ร่วมของเขานะฮะผมชอบนะครับแต่ว่าด้วยวิถีของฟุตบอลนะครับมันก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะเราอาจจะไม่ได้เห็นฮาวิเอลเลียตในฤดูกาลหน้ารวมถึงจาเรลคอนซ่ารวมถึงเคียซ่ารวมถึงดาวินนูนเยสนะฮะรวมถึงคนที่ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่อย่างเฮนโดนะครับเอนโดนะฮะเราก็เห็นภาพของการ ชูถ้วยแสดงความดีใจนะครับแสดงความเป็นหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรา นะฮะมันเป็นภาพที่แบบมีความสุขมากๆนะครับนะและก็ที่สำคัญโมซาลาห์ของเรานะฮะเรียกได้ว่าคว้ารางวัลห้ารางวัลนะในฤดูกาลนี้ไปครองนะฮะไล่เลียงตั้งแต่ผู้เล่นยอดเยี่ยมของสมาคม ผู้สื่อข่าวอังกฤษนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกดาวซันโวนะฮะเป็น playmaker ยอดเยี่ยม โอ้โหคว้ารางวัลมากมายนะฮะแล้วก็มีลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลบทสรุปในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับ COACH TUAN LIVERPOOL ได้เลยนะครับ